10 ท่าไม้ตายสุดโหดของกลุ่มหมวกฟาง แต่ละคนจะมีท่าไม้ตายที่แรงที่สุดคือท่าอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi Rising กลุ่มหมวกฟาง ก็จะมีสมาชิกรวมกันอยู่ที่ 10 คนพอดีครับ นับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน พวกเขาก็ไม่เคยที่จะหยุดแข็งแกร่งขึ้นเลย แต่ละคนเนี่ยก็จะสรรหาวิธีเรียนรู้วิชาใหม่ๆ พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น และกลับมา support พวกพ้องของตัวเองให้ได้มากที่สุด คือทุกคนเนี่ยก็จะไม่ยอมเป็นตัวถ่วงของเพื่อนเลยล่ะครับ ซึ่งนี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆในฐานะเพื่อนเลยนะ อย่างตัวของอุซบครับ แต่เดิมแล้วเขาก็จะมีความโดดเด่นในด้านความแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หนังสติ๊กยิงกระสุนพิเศษต่างๆที่ตัวเองประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ยิงไปใส่เป้าหมาย ในฐานะลูกเรือเนี่ยก็จะมีความสามารถในการยิงปืนใหญ่ที่แม่นยำมากๆ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นพลซุ่มยิงประจำกลุ่มหมวกฟางเลยก็ว่าได้ครับ นอกจากนี้ยังควบตำแหน่งเป็นนักประดิษฐ์ที่เคยประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆให้กับเพื่อนๆในกลุ่มได้ใช้อีกด้วย แต่หลังจากเหตุการณ์ time skip เวลาผ่านไป 2 ปี อุซบก็ได้ฝึกฝนตัวเองอยู่บนเกาะโบอิน เขาก็ได้ค้นพบพลังที่สุดจะแปลกพิสดารจากเมล็ดพืชบนเกาะโบอิน และนำมันมาใช้ตั้งชื่อว่าป๊อปกรีน เมล็ดพืชที่มีคุณสมบัติพิเศษมากมายหลากหลาย และท่าไม้ตายที่รุนแรงที่สุดของอุซบณปัจจุบัน มันก็คือ Impact Wolf เมล็ดป๊อปกรีนที่แตกกิ่งก้านสาขาออกมา มีรูปทรงเหมือนกับหมาป่า พุ่งเข้าใส่เป้าหมาย สร้างแรงกระแทกมหาศาลในรัศมี 3 เมตร ที่ทำให้ตัวละครอย่างดารุมะพ่ายแพ้ให้กับอุซบลงไปในช่วงท้ายของวันพีช anime ภาคเกาะมนุษย์เงือกตอนที่ 566 เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไต่ระดับความรุนแรงของท่าไม้ตายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กับสมาชิกคนต่อไป อย่างตัวของนามิ ต้นหนเรือผู้เก่งกาจประจำกลุ่มหมวกฟางครับ ในช่วงเริ่มต้น เธอใช้กระบองธรรมดาธรรมดาทั่วไปเป็นอาวุธ ความพิเศษของมันเลยก็คือ สามารถแยกเป็น 3 ชิ้น เพื่อที่จะให้สะดวกต่อการเก็บรักษาได้ พกไปที่ไหนก็สะดวกสบายครับ ที่มันก็ทำได้เพียงแค่ใช้ฟาด ใช้ตีคู่ต่อสู้เพียงเท่านั้นเองครับ แต่ก็ได้ตัวของอุซบประดิษฐ์อุปกรณ์กระบองคุริมะให้กับนามิ ในช่วงภาคอาราบาสตา ในตอนนั้นเนี่ย นอกจากที่นามิจะสามารถควบคุมอากาศได้นิดๆหน่อยๆ จาก bubble ต่างๆที่สร้างออกมาจากกระบองคุริมะแล้ว ท่าไม้ตายสุดยอดของนามิก็จะเป็นท่าทอร์นาโดเทมโปครับ ที่จะจับศัตรูเหวี่ยงไปติดกำแพง สร้างความเสียหายทางกายภาพให้กับศัตรูได้อย่างมหาศาล ซึ่งต่อมาตัวของนามิก็ได้รับการฝึกฝนทั้งด้านสภาพอากาศและภูมิศาสตร์ จากเหล่าผู้เฒ่าบนเกาะเวเทเลีย เธอก็ได้รับความรู้และความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นไปอีกครับ และในปัจจุบันท่าไม้ตายสุดโหดที่สุดของนามิ มันก็คือท่า Thunderbolt หรืออัศนีบากที่สามารถเคลื่อนที่ซอกแซกไปหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ จากตัวของหนึ่งในโฮมี่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยบิ๊กมัมอย่างก้อนเมฆซูส ใน anime วันพีซตอนที่ 1038 นั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูสมาชิกที่เด็กที่สุดในกลุ่มหมวกฟางกันบ้างดีกว่าครับ กับ Tony tony chopper ชอปเปอร์เนี่ยเขาก็จะเป็นกวางที่กินผลปีศาจผลฮิโตฮิโตโมเดลมนุษย์เข้าไป บวกกับยาเม็ด Rumble Ball ที่มันก็จะสามารถทำให้เขาเปลี่ยนเป็นร่างต่างๆ เพื่อใช้รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ครับ และท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของชอปเปอร์ มันจะปรากฏออกมาเมื่อเขาอยู่ในร่าง Monster Point เท่านั้น ในร่างนี้ชอปเปอร์ก็จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น มีพลังกายที่มหาศาลมากขึ้น รูปแบบการโจมตีของเขา มันก็จะเป็นการโจมตีทางกายภาพซะส่วนใหญ่นะครับ เราจะเห็นว่าท่าไม้ตายของชอปเปอร์อย่างครอสก็ยังไม่สามารถทำอะไรกายาเหล็กของคุมาโดริได้ แต่ในขณะที่ชอปเปอร์เปลี่ยนร่างเป็น Monster Point เพียงแค่เขาใช้ฝ่ามือตบไปที่คุมาโดริทีเดียว ก็ทำให้เขาหมดสภาพการต่อสู้ไปได้เลยครับ เรียกได้ว่าร่าง Monster Point นี่แหละ คือท่าไม้ตายของชอปเปอร์อย่างแท้จริง เรายังไม่จบกับการขยายร่างของกลุ่มหมวกฟางครับ เพราะในอันดับถัดไป เขาก็มีร่าง 2 ที่ใหญ่ไม่แพ้ Monster Point ของชอปเปอร์เลย นั่นก็คือตัวของ Franky ไซบอร์กหนุ่มผู้มาจาก Water 7 ชื่อเดิมของเขาคือคัตตี้เฟรมครับ แต่นั่นมันก็ไม่สำคัญเท่ากับเรื่องที่เขาได้ประสบพบเจอมา ที่ Franky ที่ต้องใจสลายจากเหตุการณ์ที่ตัวเองเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้มันเกิดขึ้น เขาทำให้ผู้มีพระคุณอย่างคุณทอมต้องเสียชีวิต ความเจ็บช้ำทำให้เขาหน้ามืดตามัว เอาตัวเองเข้าไปวัดกับรถไฟเดินทะเล จนร่างกายบาดเจ็บสาหัส และได้ดัดแปลงตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์ไซบอร์กที่ร่างกายของเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้อย่างหลากหลายมากมายเลยทีเดียวครับ หลังจากที่เขาถูกบาโทโรมิวคูมะส่งไปยังเกาะคาราคุริ เหตุการณ์ก็ได้ time skip ไป 2 ปี Franky ก็ได้ดัดแปลงตัวเองหนักขึ้นไปอีกขั้น แบบอัปเกรดสุดๆ จนร่างกายแปลกประหลาดผิดมนุษย์ แต่ก็แลกมาด้วยฟังก์ชันทางร่างกาย ที่ใช้งานได้อย่างหลากหลายมากขึ้นไปอีกหลายเท่าครับ เช่นการเปลี่ยนทรงผม ทุย อย่าไร้สาระนะซึ่งตัวของ Franky ก็กลับมาพร้อมกับยานพาหนะสุดล้ำยุค ล้ำสมัย ทั้ง Brachio Tank 5 และคุโรไซ FRU4 รถถังและมอเตอร์ไซค์สุดเท่ เมื่อประกอบร่างเข้าด้วยกันก็จะกลายเป็นหุ่นยักษ์เจเนอรัล Franky ที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก จนสามารถเข้าไปซัดกับผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจไซเทอราท็อป ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างซาสกิหนึ่งในหกล่องนภาลูกน้องระดับแนวหน้าของไคโดได้อย่างสูสีเลย ซึ่งเจเนอรัล Franky เนี่ยก็คงเป็นท่าไม้ตายสุดยอดของ Franky ที่มีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับชอปเปอร์ในร่าง Monster Point เลยทีเดียวครับ ดูของใหญ่ๆกันมามากแบบต่อเนื่องกันเกินไปแล้ว เราไปดูคนที่มีท่าไม้ตายจริงๆกันบ้างดีกว่าครับ กับฮัมมิง Brook โครงกระดูกนักดนตรีประจำกลุ่มหมวกฟาง ถึงแม้ในเวลาปกติเขาจะเป็นคนที่ตลกโปกฮาไร้สาระมากแค่ไหน แต่พอถึงเวลาต่อสู้ เขาก็กลายเป็นคนที่จริงจัง ขึงขัง และสามารถพึ่งพาได้มากๆ โดยปกติแล้ว ตัวของ Brook จะใช้ศาสตร์การต่อสู้เป็นเพลงดาบจากตะวันตก ผสมผสานเข้ากับไอเยือกแข็งจากวิญญาณ ที่ร่างของเขาปล่อยออกมา เกิดเป็นเพลงดาบที่รวดเร็ว และสามารถแช่แข็ง ผนึกการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้เอาไว้ได้ ด้วยดาบที่ซ่อนอยู่ในไม้เท้าที่มีชื่อว่าโซโซลิก ที่ก็จะจัดเป็นดาบประเภทชิโคมิซึเอะหรือดาบที่ซ่อนอยู่ในไม้เท้า ตัวดาบเนี่ยก็จะมีขนาดเล็ก บาง ทำให้ในการโจมตีแต่ละครั้งก็จะรวดเร็ว แต่บาดแผลของศัตรูที่ได้รับไป มันก็จะไม่ได้ใหญ่มากครับ และท่าไม้ตายสุดยอด สุดโหดของ Brook เลยก็จะเป็นการโจมตีศัตรูหลากหลายคนในคราวเดียว อย่างท่าเฟลสดัมออเคสตราที่จะฟันดาบออกไปเป็นรูปตัวโน้ต แต่มันก็จะจำเป็นต้องให้ศัตรูเรียงแถวกันมาแบบพอดิบพอดีเลยด้วยนะครับ แบบที่เราจะได้เห็นกันในช่วงท้ายของ anime วันพีชภาควาโนคุนิในตอนที่ 1044 ครับ ต่อมาเรามาดูขวัญใจประจำช่อง Shinobi Rising ของเรากันเลยดีกว่าครับ อย่างตัวของ Nico robin ตัวละครที่เรียกได้ว่าเปรียบเสมือนคุณแม่ประจำกลุ่มหมวกฟาง โรบินเธอจะเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลดอกไม้ ที่สามารถแตกกิ่งก้านสาขาอวัยวะภายในร่างกายของเธอออกไปได้ ที่นอกจากจะใช้อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันได้แล้ว มันยังสามารถโจมตีศัตรูด้วยท่าหักข้อต่อได้อีกด้วย ซึ่งต่อมาหลังจากเหตุการณ์ time skip โรบินก็สามารถพัฒนาพลัง จนสร้างแขนขาขนาดยักษ์ออกมาโจมตีศัตรูได้เป็นวงกว้าง อีกทั้งยังสามารถสร้างร่างกายขนาดยักษ์ของตัวเอง ออกมาต่อสู้กับศัตรูที่มีชื่อว่ากีกันเต้เฟอร์ ซึ่งท่าไม้ตายที่โหดที่สุดของโรบินก็จะมีชื่อว่าเดมอนโอนิเฟลอร์หรือปีศาจเบ่งบาน ดูเหมือนจะเป็นร่างที่พัฒนามาจากกีกันเต้เฟลอร์ โรบินใช้ร่างนี้ต่อสู้กับแบ็กมาเรียหนึ่งใน6ล่องนภาลูกน้องระดับแนวหน้าของไคโด จากกลุ่มร้อยอสูร โดยจะสามารถเอาชนะเธอมาได้ในวันพีชอนิเมะตอนที่ 1044 ครับ Sanji พ่อครัวประจำกลุ่มหมวกฟาง ที่นอกจากจะมีฝีมือในการทำอาหารที่เป็นเลิศแล้ว ทักษะการต่อสู้ของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ เทคนิคของ Sanji ส่วนใหญ่มันก็จะมาจากการใช้ขาเตะโจมตีไปที่คู่ต่อสู้ ซึ่งตัวของ Sanji เขาก็จะเป็นสายความเร็วครับ ในช่วงแรก Sanji ตั้งชื่อลูกเตะของเขาเป็นชิ้นส่วนต่างๆของเนื้อ เช่นเนื้อสัน เนื้อซี่โครง อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งท่าไม้ตายที่โหดที่สุดของ Sanji ณปัจจุบัน มันก็จะเป็นกระบวนท่าเตะที่มีไฟสุดร้อนแรง อย่างอีฟิชชองคอริเย่เป็นท่าที่ตัวของ Sanji จะใช้ฮาคิเกราะผสมผสานเข้ากับเอ็กโซสเกเลตันที่เป็นผลมาจากการที่พ่อของ Sanji อย่างจัดวินสโมกดัดแปลงร่างกายของเขามาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กนั่นเองครับ เป็นพลังใหม่ที่เพิ่งตื่นขึ้นมาของเขา เกิดเป็นเปลวไฟสีฟ้าบริสุทธิ์ที่ร้อนแรงที่สุดในบรรดาเปลวไฟทั้งหมด รัวเพลงเตะเข้าใส่ร่างของควีนแบบไม่ยั้ง และปิดฉากการต่อสู้ไปด้วย Buff Burst หรือเนื้อระเบิดโค่นลูกสมุนมือซ้ายของไคโด ที่แคว้นวาโนะคุนิลงไปจนได้ครับเรียกได้ว่าท่าไม้ตายของ Sanji ก็จะเป็นคอมโบเพลงเตะเนื้อย่างระดับพรีเมียมนี่เองครับ คนต่อมาก็จะเป็นสมาชิกที่อาวุโสที่สุดในกลุ่มหมวกฟางอย่างตัวของจินเบครับชายชาตรีแห่งท้องทะเลนายท้ายประจำกลุ่มหมวกฟางที่มีความสามารถในการบังคับเรือเป็นเลิศนอกจากนี้ในการต่อสู้จินเบยังมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์การต่อสู้ระยะประชิดอย่างท่าคาราเต้มนุษย์เงือกและกระบวนท่าต่อสู้นี้มันก็จะดูเหมือนกับท่าคาราเต้ในโลกของเรานี่แหละครับฝีมือของจินเบเนี่ยก็จะอยู่ในระดับปรมาจารย์เลยก็ว่าได้นะท่าไม้ตายสุดโหดของจินเบเลยก็คือหมัดอสูรผ่ากระเบื้องครับเพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้นนอกจากที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้อย่างมหาศาลแล้วมันยังปล่อยคลื่นทำลายล้างสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่บริเวณโดยรอบเป็นวงกว้างได้อีกด้วยแต่มันก็จะเป็นที่น่าเสียดายครับที่ภายในเรื่องวันพีชเรายังไม่ได้เห็นตัวของจินเบเจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อจนทำให้เขาเอาจริงได้เลยครับเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับว่าถ้าตัวของจินเบเอาจริงเนี่ยเขาจะมีไม้เด็ดพลังเดือดอะไรซ่อนเอาไว้อีกหรือเปล่าเดินทางมาจนใกล้ครบแล้วครับกับหนึ่งในสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดของกลุ่มหมวกฟางอย่าง Roronoa Zoro นักดาบประจำกลุ่มที่พกดาบมาถึง3เล่มเป็นเพลงดาบพิสดารที่ตัวของโซโลเนี่ยฝึกฝนมันมาตลอดชีวิตผสมผสานเข้ากับดาบเลื่องชื่อมากมายที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาให้พี่หลงของเราได้ใช้ฟาดฟันศัตรูในปัจจุบันท่าไม้ตายที่รุนแรงที่สุดของโซโลก็คงจะหนีไม่พ้นท่า103จิตอาวรณ์ขุนศึกพยองมังกรสถานฟ้าเป็นท่าไม้ตายที่ตัวของโซโลใช้เพื่อเข้าปะทะกันกับท่ามังกรมหาอัคคีของหนึ่งในสมาชิกลำดับที่2ของกลุ่มร้อยอสูรอย่างคิงและสามารถปิดฉากการต่อสู้ที่แคว้นวาโนคุนิไปได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลยทีเดียวครับและต่อมาในอันดับสุดท้ายก็จะเป็นกัปตันของกลุ่มหมวกฟางอย่าง Monkey D. Luffy ชายผู้สืบทอดพลังมหัศจรรย์จากผลปีศาจผลฮิโตฮิโตะผลมนุษย์โมเดลเทพนิกะผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาที่นอกจากความสามารถพื้นฐานจะเปลี่ยนร่างกายของเขาให้กลายเป็นยางแล้วเมื่อผลนี้ตื่นขึ้นมันก็จะเปลี่ยนตัวของผู้ใช้ให้มีรูปร่างกลายเป็นเทพนิกะผู้ปลดปล่อยมีพลังที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ท่าไม้ตายที่โหดที่สุดของลูฟี่ก็จะอยู่ในร่างนี้นี่แหละครับ กับท่าหมัดปืนเทพวานอนหรือบาจรังกันท่าไม้ตายที่จะทำให้ตัวของลูฟี่สร้างกำปั้นขนาดใหญ่เท่าภูเขาเคลือบไปด้วยฮาคิสีดำทมิฬที่สามารถโค่นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างไคโดจากกลุ่มร้อยอสูรในร่างมังกรได้และทำให้เขาพ่ายแพ้คืนความสงบสุขให้กับดินแดนวาโนะปิดฉากมหากาพย์การต่อสู้ครั้งนี้ลงไปได้อย่างสวยงามครับ และนี่ก็คือท่าไม้ตายสุดโหดของเหล่าสมาชิกในกลุ่มหมวกฟางณปัจจุบันครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถชี้แนะตักเตือนเราเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะหรือถ้าเพื่อนๆชอบท่าไม้ตายของใครก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยก็ได้เช่นกันครับแต่ถ้าถามว่าผมชอบท่าไม้ตายของใครในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นหมัดอสูรผ่ากระเบื้องของจินเบครับพอได้มีโอกาสมาทำคลิปนี้ผมก็ได้มีโอกาสกลับไปดูฉากที่จินเบต่อสู้กับฮูสฮูอีกครั้งแล้วรู้สึกว่าตัวของจินเบเนี่ยมันช่างแข็งแกร่งซะจริงๆขนาดที่สามารถป้องกันท่าดัชนีพิฆาตที่เคลือบฮาคิเกราะของฮูสฮูไปได้ด้วยการใช้เพียงแค่ฮาคิเกราะที่แข็งแกร่งกว่าแล้วยืนนิ่งๆเท่านั้นเจ้าฮูสฮูเนี่ยถึงกับนิ้วชี้หักกันเลยทีเดียวครับเป็นตัวละครที่ผมมองข้ามมานานมากๆเลยจริงๆนะแล้วก็เพื่อนๆอยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับหัวข้ออะไรในเรื่องวันพีชก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาบอกกันได้เลยนะถ้าหัวข้อนั้นมันไม่ใช่หัวข้อที่เราเคยทำมาก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำให้ได้ดูกันแน่ๆครับขอเพียงแค่ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe ติดตามช่องของเราเอาไว้กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา Shinobi Rising สามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปในทุกสัปดาห์ด้วยนะครับขอบคุณเหล่าสมาชิกทุกท่านที่สมัครเป็น Membership เข้ามาให้เราในทุกๆเดือนเลยด้วยนะสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ